เพราะอุบัติเหตุทำให้ฉันและเจ้านายสลับร่างกัน
เดี๋ยวนะ ทำไมต้องไปบ้านคุณด้วยไม่ไปบ้านฉันนะ
ก็บ้านฉันใหญ่อะ
ต่อให้หลังใหญ่แค่ไหน ฉันก็ไม่อยากอยู่ กลับบ้านดีกว่า
ถ้าเธอไม่ชอบพูลวิลล่าเนี่ยงั้นเราไปบ้านพักต่างอากาศอีกหลังก็ได้นะ
ต่อให้พูลวิลล่าจะหลังใหญ่แค่ไหนแล้วหรูหราขนาดไหนเนี่ยฉันก็ไม่อยากไปหรอก ไม่อบอุ่นเท่าห้องเช่าเล็กๆของตัวเองหรอกกลับบ้านดีกว่า
ยอดเงินเข้า 100,000 บาท
ชนแก้วกับท่านประธานขอบคุณสำหรับสุกี้มื้อพิเศษนะคะขอให้ท่านประธานร่ำรวยเงินทองแล้วก็มีความสุขมากค่ะ
ขอบคุณนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไข่ไก่ในสต็อกช่วง2 ทุ่มจะหมดแล้ว แล้วช่วง4 ทุ่มจะขายพอได้ไงวะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะกลยุทธ์ขายไข่ไก่ราคาถูกเพื่อผู้บริโภค แผนเรามัน work
โอ้ยดีที่ไหนกันเล่า แบบนี้เราก็ไม่สามารถรับประกันกับลูกค้าได้เดี๋ยวว่ามีสินค้าเพียงพอแบบนี้ก็ถือว่าโฆษณาเกินจริงอะดิ
คลังสต็อกสินค้าโทรมาบอกว่าไข่ในสต็อกใกล้จะหมดแล้ว ให้ฉันเอาไข่ในสต็อกเก่ามาขายก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้เด็ดขาดเพราะเรารับปากกับลูกค้าไปแล้วไงว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องได้ไข่ไก่สดใหม่วันต่อวันเท่านั้นน่ะแล้วก็ต้องได้ไข่ของวันนี้ด้วยเข้าใจไหม
ท่านประธานจะตกใจทำไมอ่ะถ้าไข่ไก่สดไม่พอขาย ก็ซื้อไก่เพิ่มสิ หาไก่นี่ง่ายกว่าหาไข่อีกนะแถวนี้ฟาร์มเยอะแยะเลย
จริงด้วยอ่ะ นี่เลขา ช่วยติดต่อฟาร์มไก่ในเมืองนี้ทั้งหมดเลยนะเอาแบบที่เขาสามารถส่งของให้เราได้ในวันนี้เลยบอกพวกเขาว่าโปรสุขหรรษาเนี่ยต้องการไข่ของพวกเขาฝากด้วยนะ
เอ๊ะ ฉันขอเพิ่มเติมนิดนึง ฟาร์มไหนที่สามารถขายไข่ไก่สดให้เราได้จะมีการเซ็นสัญญาร่วมงานระยะยาวเพราะโปรสุขหรรษาราคาถูกเนี่ยเราวางแผนระยะยาวอยู่แล้ว work เชื่อสิ
เอาตามนั้นแหละ
ได้ค่ะท่านประธาน
ถือว่าเธอยังฉลาดอยู่นะเนี่ย
แน่นอนค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย นี่กระเพาะปัสสาวะเธอมีปัญหาปะเนี่ย
ก็เพราะปัสสาวะท่านประธานนั่นแหละไม่ใช่ของฉันซะหน่อย
ทำไมฉันปวดท้องขนาดนี้วะ
อาหารเป็นพิษหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่หรอก ของพวกเนี้ยฉันก็ซื้อจากมินิมาร์ทในเครือบริษัททั้งนั้นน่ะจะเป็นไปได้ไงเรา
เมนฉันมาวันไหนนะ หรือว่า ท่านประธานจะเป็นประจำเดือนคะ
ฮะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ท่านประธานกินยานี้นะเดี๋ยวก็หาย ส่วนถุงประคบร้อนเนี่ยอาจจะช่วยให้การดีขึ้น
นี่ เธอปวดแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่
แล้วฉันต้องปวดอีกนานแค่ไหนอะ
3-4 วันมั้ง
โชคดีที่สลับร่าง ไม่งั้นคนเจ็บเนี่ยคงเป็นฉันแน่ๆ นี่เธอหัวเราะเยาะฉันเหรอ
เปล่าค่ะ
เดี๋ยวนะ ผ้าอนามัยที่เธอให้ฉันมา มันรั่วได้ด้วยเหรอ
จะบอกนะ ท่านประธานใส่ผ้าอนามัยกลับด้านน่ะ
ฮะ
เพิ่มสินค้าผลิตภัณฑ์ดูแลผู้หญิงที่จำเป็นลงในโปรสุขหันษาด้วยนะ พนักงานผู้หญิงที่ไม่สบายจากการเป็นประจำเดือนสามารถลาพักได้3 วันโดยที่บริษัทไม่หักเงิน
โอ๊ย ความเจ็บปวดของประจำเดือนมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอวะ ฉันเจ็บจนไส้จะขาดอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ย ชีวิตคนรวยนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง แชนเดเลียก็สวย <laughs>
นี่เหรอที่เรียกว่าความสุขของคนรวยอ่ะมันเป็นสิ่งที่ฉันไม่สามารถจินตนาการได้จริงๆ
มีเสื้อผู้ชายด้วยนี่ อยู่กับผู้ชายเหรอ
ตอนนี้ทำไงดีเนี่ยเวลานี้ถ้าสลับร่างกลับคืนมาก็คงดีสิ นี่ฉันคืนร่างเดิมแล้วเหรอ เป็นไปได้ไงอะ แต่ว่า มันคืนได้ยังไงอะ หรือ มันเกี่ยวกับความคิดของฉันเมื่อกี้วะ เฮ้ยชิบหายแล้ว
ท่านประธานคะ เราเพิ่งเจรจาสำเร็จกับซัพพลายเออร์รายใหญ่ได้3เจ้า เติมสต็อกสินค้าแล้ว เพราะระบบแนะนำสินค้าหน้าแรก ยอดขายข้าว แป้ง น้ำมันราคาพุ่งไปถึง 50%เลยค่ะ
อืมดี
อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย คุณ หลบหน่อยหลบหน่อยฉันมีงานด่วนฉันมีงานด่วน
เออจริงด้วยผมก็มีธุระเหมือนกันนะ
ว่าไงจ๊ะเพื่อนรัก บ้าเหรอ ฉันอยู่คนเดียวนี่ไง เห็นไหม ไม่มีผู้ชายสักคนเลย ก็ได้ ฉันบอกความจริงแกก็ได้ เนี่ยมันบ้านเจ้านายของฉัน เขาไข้ขึ้น 45 องศา ฉันก็เลยมาดูแลเขาไง
<laughs> ในที่สุดก็กลับมาร่างตัวเองอีกครั้งลุย พระเจ้าเว้ยถ้าแน่จริงอ่ะเล่นผมอีกสักรอบดีวะ
เออ ขวัญ ฉันโอนเงินให้แกไป5,200นะ ถือว่าเป็นการไถ่โทษอะที่ไม่ได้ไปเที่ยวด้วย เอาไว้ครั้งหน้าค่อยไปเที่ยวด้วยกันใหม่ละกัน โอเคปะ โอเคจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เป็นอะไร โอ๊ยพระเจ้ามันเล่นบ้าอะไรอยู่วะ
เออ
มีอะไรอะ
ฉันก็จะถามว่าไข่ในสต็อกเติมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
แก้ไขเรียบร้อยแล้วอะแล้วก็ยังได้ซัพพลายเออร์รายใหญ่ให้ความร่วมมือภาคสนามด้วยนะ แถมยังได้ร่วมมือกับฟาร์มไก่รายใหญ่ตั้ง5แห่งเนี่ย ถือว่า ความโชคร้ายเนี่ยก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ยังไง ผมก็ ขอบคุณความคิดเห็นของคุณมากนะ
เยี่ยมมากเลยค่ะแต่ว่าอย่าลืมโบนัสสิ้นปีของฉันนะคะ
อืม
ขึ้นห้องก่อน เออ แต่ท่าที่ท่านประธานทำเมื่อกี้ หล่อดีนะคะ <laughs>